สนับสนุนโดย หมูแดดเดียวสุมหัว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี สนใจสั่งซื้อ LINE แอดสุมหัว
สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับที่นี่ลูกทุ่งครับ สุดเศร้า ไรอัล ลีโอ ร่วมงานขาวดำ คุณพ่อสมศักดิ์ พ่อไชยา มิตรชัย เป็นศิลปินมากความสามารถสำหรับไรอัล กาจบัณฑิต และลีโออาทิตย์ เจ้าของแชมป์ 200 สมัย ไม่หมดหนี้ ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด ล่าสุด คืนวันที่ 12 ธันวาคม ได้ไปร่วมฟังพระสวดอภิธรรมศพ คุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์ ในคืนสุดท้าย แสดงธรรมเทศนาโดย พระมหามนตรี มนตวีโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง โดยไรอัลโพสต์ข้อความระบุ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพ่อเอไชยาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณเอไชยาด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างยิ่งค่ะคุณเอ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณเอไชยาด้วยครับ ขอแสดงความเสียใจกับพี่เอไชยาและครอบครัวมิตรชัยด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวมิตรชัย ขณะที่ลีโออาทิตย์โพสต์ข้อความระบุว่า ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายและพ่อเอไชยา ในการจากไปของแฮชแท็กคุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับมาคอมเมนต์ระบุว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณไชยาด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไชยา มิตรชัยด้วยนะคะ ดีงามค่ะ กิริยามารยาทงามไปหมดครับ ขอแสดงความเสียใจกับพ่อเอด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณเอไชยา จ้า FC น้องลีโอจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารจากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ มิสเตอร์นิวส์ ที่นี่ลูกทุ่ง รายงาน